อาจารย์ถามเรื่องประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หน่อยค่ะ
โอ้
มีผลกับไทยไหมอะคะทำไมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาไม่สนับสนุนรถไฟฟ้าทั้งๆที่จริงๆแล้วอะเขาก็สนิทกับอีลอน มัสก์นะ
คือ เทคโนโลยีเอ่ย ความพร้อมในการที่จะใช้รถ อี วี ในตลาดสหรัฐอเมริกา ผลประโยชน์มันตกมันไปตกอยู่กับประเทศอื่น
ค่ะ
ตัวบริษัทของเขาเนี่ยมันแข่งไม่ได้ ยักษ์ใหญ่ของเขาไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น Ford เนี่ยมันสู้ บี วาย ดี มันสู้ไอ้พวกนี้ของจีนไม่ได้ มันก็ต้องกันแล้วก็ต้องพยายามบอกว่าเฮ้ยเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะพูดง่ายๆว่ากันจีนอ่าก็เป็นอย่างนี้แหละนะอันนี้ธรรมดา
ค่ะ
เอออะไรที่ตัวเองสู้ไม่ได้ก็ก็พยายามตั้งกำแพง
อ่า
อะไรที่ตัวเองพร้อมจะบุกกูก็ไม่ให้คนอื่นมาแข่ง
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นเฮ้ยห้ามทำเอาห้ามเซมิคอนดักเตอร์จากที่นั่นที่นี่นะชิปอันนั้นมึงห้ามนะมึงไอ้ไอ้แอปบางอันมึงห้ามมาใช้ในบ้านกูนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติอ่ะคือ ตัวเองมีจุดอ่อนก็พยายามป้อง ตัวเองมีจุดแข็งก็พยายามบุก
ค่ะ
ธรรมดา
อาจารย์แบบนี้เราเรียกได้ไหมว่านี่คือสงครามเทคโนโลยีอะสมัยก่อน
สงครามการค้าและสงครามเทคโนโลยี
อ่ามัน
อ่ามันสงครามการค้าด้วยเพราะมันเป็นเรื่องการค้าไอ้เรื่องการขึ้น tariff หรือภาษีนำเข้าเนี่ยเป็นสงครามการค้า
ค่ะ
ไอ้เรื่องกีดกันเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นเรื่องสงครามเทคโนโลยี
ค่ะ
ซึ่งจริงก็คือเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจของมหาอำนาจ ไอ้เราที่เหลือก็คือพลอยรับผลกระทบ ก็มันตีกันเราก็ต้องมันโอ้โหมันเหวี่ยงเหวี่ยงแข้งเหวี่ยงขากันแล้วมันต้องพันมาถึงเราเนี่ย
สงครามมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
ใช่
สมัยก่อนก็ฆ่าฟันกันแล้วก็มาสงครามนิวเคลียร์และท้ายที่สุดเนี่ยมันเปลี่ยนมาเป็นสงครามในรูปแบบนี้